อะไรมันแป๊บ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  น้ำเกาะ เมื่อคืนว่าจะมา ไวๆ เดินมาแล้วเจอหอยเป็นแถว ป๊าด เรียงกันเป็นตับเลย ก็เลยเก็บหอยแถวนั้นคืนไปขังไว้
ค่ะพี่พิมพ์
อ้าว พิมพ์
ค่ะ
มีอธิษฐานก็ว่ามา
มีค่ะ ข้าพเจ้านางพิมรักสุคนธเมธีรัตน์ตามธรรม
มือเหี่ยว
ชื่อเล่นพิมพ์หรือมด มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นมาเจือปน นี่คือสัจจวาจาของข้าพเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขออำนาจพระรัตนตรัยจงบันดาลบุญทั้งหลายที่ขันธ์นี้สร้างไว้ในกาลก่อนๆ มารวมกับบุญที่ขันธ์นี้สร้างไว้ในปัจจุบัน และบุญที่ขันธ์นี้ได้จัดสำรับให้พระโพธิสัตว์ปู่เกษมดวงแพงมาศครบ2วันนี้ และบุญที่ปู่ให้มา โดยบุญทั้งหมดนี้จงให้มาถึงข้าพเจ้า และแปรสภาพเป็นมนุษย์สมบัติและโภคทรัพย์ในปัจจุบันของข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้ค่ะ
เราให้บุญเด้อ
ยินดีรับบุญค่ะ
ให้เยอะๆ
ยินดีรับบุญเยอะๆค่ะ
อ้าวอาการวันนี้เป็นยังไง รีบกิน ตื่นมาก็ ล้างหน้ากินยา ก็รอ สักครู่ อาหารก็มา ก็กินอาหาร บริโภคเสร็จ ก็เลาะมาล้างหน้ารดสวน รดสวนตรงไหนเนี่ย เปิดประตูนี่ปั๊บ หงายก๊อกที่ตัดตรงๆไว้ ฉีดโป๊ดไปโน่น รดสวน รดทำไม <laughs> มันใกล้มือใกล้ตีนก็รดไป เจริญมาก็ได้ทำบุญ ส่วนคนที่ใช้บุญ บางคนไม่เข้าใจ บุญบางส่วนเราต้องแปรสภาพให้เป็นตนบุญ เพื่อช่วยเราจัดการธุระการงาน อย่าลืมเด้อ ให้แปรสภาพบุญเป็นตนบุญ เพื่อ ช่วยเราทำงาน คือเป็นบุญ AI เป็นหุ่นบุญ AI หรือเป็นหุ่น AI บุญ เอาเข้าใจนะ สมัยนี้มันมี AI แล้วล่ะ รู้แล้วล่ะว่าสั่งการใช้ AI ได้ เราเอาบุญเรามาใช้ เหมือนกับ บุญเรา ที่ทำงานรออยู่ในสวรรค์ แต่เอามาใช้ในโลกมนุษย์ ไม่เห็นไม่เป็นไร เขาทำงานได้ รวดเร็วกว่า ที่เราจะเรียกบุญมาทำนู่นทำนี่โดยไม่ให้เขา โดยไม่ให้บุญแปลงสภาพเป็น ตนบุญ หรือเป็นอมนุษย์บุญ หรือเป็นบุญของเราแปรสภาพเป็นอมนุษย์กลุ่มหนึ่ง ช่วยทำงาน โดยที่เราไม่เห็นก็ตาม มีอานุภาพ จัดการงานช่วยเราได้หลายๆอย่าง ให้ทำดู เดี๋ยวจะรู้เราว่าอ๋อตนบุญช่วยได้ ถ้าไม่รู้ก็ไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ คนไม่เห็นเด้ ไอ้คนเห็นก็เห็นก็ยืนยันไอ้คนไม่เห็นเขาก็ยืนยันอีกว่าไม่มีไม่มีไง เอา ส่วนพวกที่มีความเชื่อ ในพระธรรมในวินัยนี้ รู้แล้วล่ะว่าตนบุญมีในสวรรค์ ตนบุญมีช่วยผู้คนตนบาปมีทำลายสัตว์โลกและผู้คนและอมนุษย์ต่างๆได้ ตนบาปอย่าลืมนะเดินตามเป็นตัวเลย แม้ตนเองไม่เห็นแต่ผู้อื่นเห็น ก็มี <coughs> ตนบุญบางอย่าง ตนเองก็ไม่เห็นผู้อื่นก็ไม่เห็นแต่มีผู้รู้เนี่ย เข้าใจนะ เอาละถือให้แน่ รักษาตามที่พุทธะบอก จะเป็นผู้แน่ในทางหลุดพ้น แน่อย่างอื่นยังไงก็ไม่แน่ รบชนะ108,000ประการในโลกธาตุแต่ถ้าไม่ชนะตนด้วยการได้มรรคได้ผลนั่นคือผู้แพ้ แต่ทีนี้เราจะแน่ไปจนถึงชัยชนะได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเรา ในการถือให้ถูกต้อง หรือปนหน้าปนหลังก็ง่อนแง่นคลอนแคลนธรรมดา เอาบุญมาเป็นตน ใช้บุญ เอาละพอเอาบุญเดอร์พิมพ์ ไปไหน นอนรอรถเหรอ เอารถไม่อยู่เหรออยู่เอาโชเฟอร์ไม่อยู่เหรออยู่ โชเฟอร์ก็อยู่นี่รถก็อยู่นี่ เอาไม่ไปเหรอมันเช้าไป ถ้าไปตอนนี้ก็ถึงขอนแก่นเท่าไหร่เที่ยง
นึกว่าปู่จะไปแวะตำรวจ <chuckles> ก็เลย
ก็ไม่รู้
คุยกับนักดนตรีเผื่อไว้
ทางโรงพัก มีงานอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าไปก็เอาต้นกระโดขึ้นรถ ไปด้วยแล้วก็เอาไปลงไว้ แล้วกลับมามันก็มืดอยู่ดี
ค่ะ
ไม่ทันแล้วไปวันหน้า
ค่ะ
แต่ไปดูงานตรง
น้ายศกับ
นายศกับ
ผู้กองวิทย์จะไปทำงาน
ผู้กองวิทย์จะไปทำนั่น หรือเปล่าเขาไปตอนไหนกี่โมง
เดี๋ยวโทรถามเพื่อนดูค่ะเพราะวันนี้ผู้กองวิทย์เพื่อนเข้าเวร เพื่อนอยู่ที่ห้องค่ะ
โอเคบุญเดอร์พิมพ์ ไปละ ไปไหนไปนี่แหละ ไปห้องเนี่ย